บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สามอุปสรรคขัดขวางคุณไม่ให้เข้าถึงอัลกุรอานกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺประทานลงมาเพื่อเป็นทางนำสำหรับมนุษยชาติในยุคสุดท้ายยุคที่เราอยู่กันโดยที่ไม่มีนบีและรอซูลอีกต่อไปแล้วยุคก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีนบีและรอซูลมายังกลุ่มชนต่างๆมากมายแต่ยุคหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีท่านสุดท้ายวะฟาตหรือได้หรือได้กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยไม่มีนบีอีกแล้วดังนั้นนี่คือเอ่อทางนำเดียวที่เราจะได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชัยฏอนรู้ว่านี่คือหนทางที่จะนำมนุษย์ไปสู่ หนทางอันเที่ยงตรงกลับไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์อีกครั้งหนึ่งดังนั้นอุปสรรคแรกที่จะขัดขวางเราไม่ให้เข้าถึงอัลกุรอานก็คือชัยฏอนเนี่ยผมนำเอามาจากหนังสือคู่มือใคร่ครวญอัลกุรอานนะในบทหนึ่งเนี่ยผมพูดเกี่ยวกับอุปสรรคของการใคร่ครวญอัลกุรอานเนี่ยสามอย่างอันแรกก็คือชัยฏอนชัยฏอนเนี่ยเคยสาบานกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมกอละฟะบิมาอัฆวัยตะนีละอักอุดันนะละฮุมซิรอตะกัลมุสตะกีม อิบลิสได้กล่าวกับอัลลอฮฺว่า เนื่องจากที่พระองค์ทำให้ฉันหลงผิดฉันจะนั่งขัดขวางหนทางอันเที่ยงตรงของพระองค์ขัดขวางมนุษย์ไม่ให้อยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ ดังนั้นนี่ก็คืออัลกุรอานอัลลอฮ์บอกอินนะฮาซัลกุรอานะยะฮดีลิลลตีฮิยะอักวมถามว่าหนทางอะไรที่ชัยฏอนจะขัดขวางมนุษย์ไม่ให้อยู่ในหนทางอันเที่ยงตรงเนี่ยหนทางอันเที่ยงตรงที่ว่านี้คืออะไร ก็คืออัลกุรอานเพราะเราบอกว่าแท้จริงอัลกุรอานนั้นจะชี้นำไปสู่หนทางอันเที่ยงตรงยิ่งและชัยฏอนจะมาขัดขวางดังนั้นด้วยเหตุนี้ เวลาเราจะอ่านกุรอานจึงต้องกล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ฟะอิซากะเราะตัลกุรอานอัลลอฮ์บอกเมื่อเจ้าจะอ่านกุรอานจงขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนที่ถูกสาปแช่งชัยฏอนเนี่ยจะขัดขวางเราจากการอ่านอัลกุรอานโดยเฉพาะเป้าหมายที่อัลลอฮ์ประทานอัลกุรอานลงมาคือเพื่อการใคร่ครวญ ชัยฏอนไม่อยากที่จะให้มนุษย์บรรลุสู่การใคร่ครวญอัลกุรอานดังนั้นผมเลยทำอัลฮัมดุลิลละห์ที่อัลลอฮ์ตอฟีกให้นะ ทำหนังสือคู่มือใคร่ครวญอัลกุรอานเพื่อบรรลุสู่เป้าหมายที่อัลลอฮ์ประทานอัลกุรอานลงมานี่คือข้อแรกอุปสรรคแรกที่เราต้องเข้าใจเป็นอย่างดี อุปสรรคที่สอง อันนี้เนี่ยเนี่ยมีมีเป็นภาพด้วยนะ ว่า หนทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยขีดเส้นแบบเนี้ยทำนองนี้นะหนทางของชัยฏอนหนทางของอัลลอฮ์เป็นอย่างไรนะอุปสรรคที่สองที่จะขัดขวาง มนุษย์สู่ หนทางเที่ยงตรงของอัลลอฮ์ก็คือจิตใจมนุษย์เอง อัลลอฮ์ได้กล่าวในซูเราะห์ยูซุฟ เป็นคำกล่าวของนบียูซุฟนะว่า อินนันนัฟซะละอัมมาเราะตุมบิสซูอิลลามาเราะฮิมะร็อบบีแท้จริงจิตใจเนี่ยมันชักนำไปสู่ความชั่ว นอกจากผู้ที่พระเจ้าของฉันเมตตา ถามว่าคำถามว่าแล้วใครคือบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเมตตา อัลลอฮฺบอกในซูเราะห์อัลอาราฟว่าเมื่ออัลกุรอานถูกอ่าน ฟัสตะมิอูละฮูจงสดับรับฟังจงนิ่งเงียบละอัลละกุมตุรฮามูนเพื่อพวกเจ้าจะได้รับความเมตตาแสดงว่าแสดงว่าการที่เราจะให้ จิตใจของเราไม่ชักนำไปสู่ความชั่ว ก็ต้องสดับรับฟังอัลกุรอานเพราะละอัลละกุมตุรฮามูนเพื่อพวกเจ้าจะรับทางนำจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์จากอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ให้ผ่านอัลกุรอาน ดังนั้นเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่า จิตใจจะชักนำไปสู่ความชั่วนอกจากผู้ที่พระเจ้าของฉันเมตตาแล้วเราจะเมตตาใครเมตตาคนที่ฟังอัลกุรอานเห็นไหมฮะอันนี้คืออันที่สอง จิตใจที่จะขัดขวาง หรือชักนำไปสู่ ความชั่วร้ายต่างๆอันที่สามจุดที่สามที่จะขัดขวางคนเนี่ยไม่ให้เข้าหาอัลกุรอานก็คือดุนยา และความเพลิดเพลินของดุนยาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ในตอนท้ายของซูเราะห์ลุกมานบอกว่ามนุษย์เอ๋ยจงยำเกรงต่อพระเจ้าของพวกเจ้าและจงกลัววันหนึ่งที่พ่อไม่สามารถจะช่วยเหลือลูกได้ลูกไม่สามารถจะช่วยเหลือพ่อของตัวเองได้แต่อย่างใดแท้จริงสัญญาของอัลลอฮ์นั้นเป็นจริงดังนั้นฟะลาตะกุรรันนะกุมุลฮายาตุดดุนยาอย่าให้ชีวิตในดุนยามาหลอกลวงพวกเจ้า อย่าให้ชีวิตในดุนยามาหลอกลวงพวกเจ้าว่ามีอาคิเราะห์นะดุนยามีความเพลิดเพลินดังนั้นการที่เราอยู่กับหนทางของอัลกุรอานกุรอานนี่คืออะไรฮะ อัลลอฮ์บอกว่าอุลาอิกะอะลาฮุดัมมิรร็อบบิฮิมกุรอานคือหนทางของอัลลอฮ์ ที่จะชี้นำไปสู่สวรรค์ของพระองค์ ดังนั้นเนี่ยตัวดุนยาก็จะมาดึงดูดให้เราเนี่ยหลงเคลิบเคลิ้มไปกับดุนยาดังนั้นอัลกุรอานก็จะเป็นตัวช่วยในตอนต้นของ อัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงในซูเราะห์เนี่ย อัลบะเกาะเราะห์ วะบิลอาคิเราะติฮุมยูกินูนเนี่ยผมทำเป็นเป็นขีดเส้นใต้ให้นะ คือทั้งหมดสามข้อเนี่ยที่บอกเป็นอุปสรรคผมไม่ได้นั่งคิดเองแต่ว่ามันมีตัวบทจากอัลกุรอานและผมมาสรุปให้ อัลลอฮ์บอกว่าวะบิลอาคิเราะติฮุมยูกินูนคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับทางนำจาก จากอัลลอฮ์ก็คือพวกเขามีความเชื่อมั่นในโลกหน้าหมายถึงมีเป้าหมายเป็นโลกหน้าและนี่คือสามอุปเอ่อสามอุปสรรคที่จะขัดขวางเราไม่ให้ ได้รับทางนำจากอัลกุรอานไม่ให้อยู่กับอัลกุรอานหนึ่งชัยฏอนสองจิตใจนัฟสูและสามคือความเพลิดเพลินของดุนยาดังนั้นถ้าเราสามารถที่จะผ่านอุปสรรคสามข้อนี้ไปได้อินชาอัลลอฮ์เราก็จะรับทางนำจากอัลกุรอานใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะกำหนดออกอินชาอัลลอฮ์ภายในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้ในราคารวมส่ง สองพัน บาทตอนนี้ยังได้รับโปรนะ อ่านเล่มนี้เล่มเดียวเท่ากับรวมสิบเล่มไว้ในเล่มเดียวยังได้รับโปรราคาตอนนี้เหลืออยู่ที่ หนึ่ง พันหกร้อยเก้าสิบ จากราคาเต็ม สองพัน แล้วก็แถมเล่มอัซการ์ฉบับพกพาหนึ่งเล่มถ้าใครสนใจพี่น้อง ซี เอฟ ผมให้พิเศษจริงๆเนี่ยราคาตอนนี้หนึ่งหกเก้าศูนย์นะแต่คนชมคลิปนี้ผมให้อีกห้าชุด ราคาหนึ่งสี่เก้าศูนย์ถ้าใครสนใจพี่น้อง ซี เอฟ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ จะได้ราคานี้อยู่นะแต่หลังจากหนังสือออกแล้วเนี่ยก็จะเป็นราคาราคาเต็มคือเท่านี้หนึ่งเก้าห้าศูนย์อาจจะมีลดหรือเปล่าเดี๋ยวพี่น้องไปดูอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าราคาเต็มคือเท่านี้ใครสนใจตอนนี้จริงๆเนี่ยมันมันหนึ่งหกเก้าศูนย์แล้วแต่ผมให้พิเศษสำหรับคนที่ชม ชมคลิปนี้หนึ่งสี่เก้าศูนย์พร้อมแถมอัสการ์ฉบับพกพาหนึ่งเล่มมูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทฟรี ก้าวเข้าสู่เดือนรอมฎอนด้วยกัน เราจะก้าวเข้าสู่เดือนรอมฎอนไม่กี่วันแล้วใช่ไหมฮะแล้วเราจะนี่ผมทำตั้งใจทำมากต้อนรับรอมฎอนที่จะมาถึงนี้พี่น้องเอาไปอ่านช่วงรอมฎอนพอดีเลยอินชาอัลลอฮ์ถ้าใครต้องการที่จะให้รอมฎอนนี้เปลี่ยนแปลงด้วยกับอัลกุรอานอัลลอฮ์ชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานเดือนรอมฎอนอัลลอฮ์พูดถึงรอมฎอนผูกพันกับการประทานลงมาของอัลกุรอานดังนั้นถ้าเราจะไม่เข้าใจอัลกุรอานไม่ได้แล้วและนี่คือสิ่งที่ผมได้นำเสนอกับพี่น้องเราจะได้มีรอมฎอนที่สุดยอดด้วยกับอัลกุรอานครับใครสนใจพี่น้อง ซี เอฟ หนึ่งสี่เก้าศูนย์มาเลยเลยห้าชุดสุดท้ายครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์